ชอบนะ เพราะว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันแบบว่าสบายอกสบายใจใช้เวลาน้อยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนกัน ครับ
สายการบิน Thai Air Asia ครับเปิดเที่ยวบินภูเก็ตดอนเมืองพิษณุโลกแบบ FLY-THRU นะครับกระตุ้นการท่องเที่ยวพิษณุโลกและภาคเหนือตอนล่างช่วงหน้าหนาวครับ นางศศิวรรณศรีพรหมครับประธานสภาท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะครับเปิดเผยเอาไว้บอกว่าหลังจากที่ทางคณะผู้บริหารสายการบิน Thai Air Asia ตัวแทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับพร้อมบล็อกเกอร์จากจังหวัดภูเก็ตด้วยมีการสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูเก็ตดอนเมืองพิษณุโลกและก็พิษณุโลกดอนเมืองภูเก็ตนะครับแบบ FLY-THRU ที่จัดนะฮะเป็นเขาเรียกว่าที่ถึงจุดหมายปลายทางด้วยการเช็คอินสัมภาระเพียงแค่ครั้งเดียวครับคุณผู้ชม
ครับ
แน่นอนว่ามันจะช่วยลดระยะเวลาได้อย่างแน่นอนนะครับผู้โดยสารไม่ต้องรับสัมภาระที่ท่าอากาศยานไม่ต้องเช็คอินอีกครั้งสามารถไปพักรอที่อาคารผู้โดยสารแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบินนะครับหลังจากที่เดินทางในเส้นทางการบินแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับการเปิดเส้นทางบินดังกล่าวเชื่อมโยงภูมิภาคในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งคือพิษณุโลกสุโขทัยเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์ตากและจังหวัดใกล้เคียงกับท่องเที่ยวกลุ่มภาคใต้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตให้มาท่องเที่ยวยังภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองมรดกโลกที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์หรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับซึ่งเป็นการดึงเม็ดเงินเข้าสู่ภูมิภาคภาคเหนือโดยเฉพาะในฤดูหนาวไฮซีซั่นนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตแล้วเชื่อมโยงครับมารับลมหนาวที่จังหวัดพิษณุโลกและภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
อย่าให้สาธยายครับ
อืม
เยอะมาก